ขอบคุณครับ
อะไรอีแกน่ะสรรหา
โอ้
ทำไมแปรงที่ฟันบ้านเราก็เปลี่ยนไป
โอ้
มึงลองเอาถูดู
ขอบคุณนะครับ
เขาเรียกไอ้นี่
อะไรวะ
อะไรวะชุบน้ำตาลอะ
อะไรนะ
ถังหูรูด
หูรูด หูรูดมันรูตูดมึงนะอีห่า แต่ละอย่าง
โอ้เขาเรียกอะไร
ของกินแท้
เขาเรียกไม่ถูกเลย
โอ้ยมันขำมุกหูรูดมึงน่ะ
กินไม่ได้ต้องฟันกูไม่ดี เป็นไรน้องเป็นไร
ได้อ่ะ
เปล่าฉากนี้ชอบดูกันเล่นเลยเพลินดิ
คนนี้กินไหมจ๊ะ นี่เขาฝากเลยเขาฝากมาให้อันหนึ่ง จ้า เอามาเอามาดิ
เอามึง คือจ้าแต่มึงไม่ให้เขาด่ะ
ทำไมไม่ให้อ่ะ
เอาไปจ้าเขาฝากให้
อ้าว
เห็นมีแบงค์ติดด้วยไหมเหรอ
ใครเขาวาง
เนี่ยมีแบงค์มาด้วยอ่ะ
กูให้เขาไปแล้วกูตก
จริงเหรอ
เป็นอย่างไรบ้างมัสวิน
กินไหมจ๊ะ
สบายดีไหมเจ้าค่ะ
ประพาสป่าครั้งนี้มีความสุขดีหรือไม่
มีความสุขดีไหมเจ้าค่ะ
ลูกคงจะมีความสุขจะลืมอะไรไปบางอย่าง
ฟันกูจีรูด กินไม่ได้หรอก
กินอันนี้เดี๋ยวฟันเป็นแมง
เอาจริง
เหรอ
มันชอบกินอย่างนี้เลยโออมโออมอ่ะ
อะไรโอ้
จ้ากินอะไรสรรหาน้ำตาลเลยดึง หนาโรงนิ้วมันก็ไปเอาน้ำตาลกวนมากิน
รู้มากเลยขนาด
ลูกคงจะมีความสุขจะลืมอะไรไปบางอย่าง
ระโยงระเยงนี่จ้ะ
เขียนมันเป็นชื่อเขา
เดี๋ยว
ชื่อไง
จ้ะ
พ่อจัดการให้นะลูกนะ
ได้จ้ะ
เอาโป๊ต
มีหญิงสาวที่น่าสงสารเขามาตามหาคนรักเขาชื่อว่าดำดงคนรักเขาชื่อมัสวินดำดง
พระเจ้า
จ้ะ
พิจารณาสิลูกบุรุษผู้นี้ใช่หรือเปล่ามัสวินคนรักของดำดง
ขอดูเรื่อง
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
สุดยอดเลยเพื่อน มึงสู้เขาเออ
อ๋อ โอ้ยสบายใจเลยในที่นี่สบายใจเลย
สั่นทั้งตัวเลย
ไม่รู้หนาวหรือหาเนื้อเพลง
ดูชีวิตคนเราเนี่ยเด้อดูชีวิตคนเราเนี่ยเด้อดูจ้ะดูจ้ะชีวิตคนเราเนี่ย หนูไม่อยากพูดอะไรมากแต่ชีวิตฟันเป็นแมงหน่าสี่เหลี่ยมคนเดิมอีฝันใจ นี่เด็กใกล้บ้านมันนี่เด็กใกล้บ้านมันแต่งตัวทุเรศทุรังแท้ ไอ้ฝันใจ ดูยังมันเป็นฟันเป็นแมงดาหนาสี่เหลี่ยมลาดังก็ไม่มีนั่งขังกันตรงไหนได้
มึงว่าอะไรกูหนาเนี่ย ตาดิกูฟังออกทุกคำเลยตั้งแต่ฟันเป็นแมงหน้าสี่เหลี่ยมเนี่ย ด่าใคร
กูเห็นเหตุด่ามึง
กูรู้นะมึงด่ากูมีแต่มึงเนี่ยแหละด่ากูได้ในโลกเนี่ย
เอามึงเพื่อนกูด่ามึงกูเห็นเหตุด่ามึง
ที่ไอ้ตาตีบมึงไม่เห็นกาด่ามัน หาด่า
ตบลมกับพัดลมในหานไหม
หน้าสี่เหลี่ยมคืออะไรอ่ะ
หน้าสี่เหลี่ยมมันดูหนามันอะ
ทำไมอ่ะ
หน้าเป็นสี่เหลี่ยมไหมล่ะ
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมนี่ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
อ๋อสี่เหลี่ยม
หน้าสี่เหลี่ยม
โง่ไม่รู้จักสี่เหลี่ยม
หน้าสี่เหลี่ยมนี่
ลิเกบันนอก
น้ำเนี่ย
โอ้ยกู
ดูฟันนะดูฟันนี่ฟัน อันหนึ่งใส่ฟันปลอม
จริงเหรอ
ฟันไม่เป็นแมงได้หน่อย
อันนี้มันปลอมได้ไง
ฟันไม่เป็นแมงมันรักษาไม่ได้มันเข้าไปข้างในข้างในลูก อย่าป้อมเลยพามันไปใส่ฟันปลอมอันหนึ่ง
ยายป๊อปคือใครอ่ะ
แม่มัน
รู้มากนะมึงเนี่ย
ดังไปบีให้มันอะ ดัง
เออดังไง
หอนหงายน้ำขังอยู่ตรงนี้
นอนตะแคงก็ไม่ได้ลำบาก
ลูกกระตาไหลรวมกัน
โอ้โห น้ำขัง
เป็นหัวดา
ที่มึงมีมาแต่หัวกูเห็นได้ว่าเลย
เว้ยกูก็รูปงามคือพ่อกูนู่น
โอ้ยขาวผ่อง
รูปงามคือพ่อ
มึงไปเอาพ่อมึงมาดูให้เขาเห็นสภาพมึง
ทำไม
เดี๋ยวนี้เดินเป็นนกเลยกูคิดว่านกตะคุบ
พ่อกูน่ะไปปลูกผมมาขึ้นเลยของเสร็จ
ใส่ปุ๋ยตาอะไรทำไมขึ้นช้าจังวะ
ฮะ
ใส่ปุ๋ยตาอะไร
ปุ๋ยตาเรือใบ
นั่นมันกะปิไม่ใช่เหรอ มึงนี่ไปเรื่อยเปื่อยเลย
แต่รูปงามแต่เวลานั่นนะจากพระเสด็จพ่อ
จ้า
หนูรูปงามมาแต่น้อยเลย
จ้าลูก
คนตรงเนี้ยเขารู้ดี
รอลูกเหรอ
ใช่
เอาตัว
อึ้งมึงอยู่
เรื่องอะไรจ้ะฟัง รู้เรื่องไหมจ้ะ ฟังรู้เรื่องไหมจ้ะ พระเสด็จพ่อฟังรู้เรื่องไหมจ้ะ
โอ้โหพ่อจะฟังรู้เรื่องได้อย่างไรพ่อมาไม่ค่อยบ่อยพ่อเลยไม่ค่อยฟังรู้เรื่องลูก
โอ้ แน่จ้ะ
จ้ะ พ่อต้องให้มาสวินสอนบ้างแล้วนะ
ใช่ส่วนใหญ่คนที่รู้เรื่องจะมีแฟนเป็นคนโคราชถึงจะรู้เรื่อง
มึงฟังรู้เรื่องไหม
ฮะ
มึงฟังรู้เรื่องไหม
ที่มึงแดกอยู่แล้วพูดไม่รู้เรื่อง
โอ้โห
เอาคายก่อน
ทุกทีอาจจะเล่นแบบว่ากินหน้าเวทีเป็นมุกนะ
เป็นมุก
วันนี้กินจริงนะ
หิวหรือไงน่ะ
หิวหรือไง
เพิ่งอร่อยแล้วว่ายังใหญ่ไปหรอ
เอ้าโอ้โหเขื่อนแตกไปหมดแล้ว ขวัญเอ้ย
จ้ะมันเป็นอย่างงี้เลยจ้ะฉันชินแหละ
ทำไมมึงยังเล่นที่สกปรกเหมือนกูวะ ให้มันสกปรกเป็นคนๆไปดิ
ดำดง เจ้าบอกว่าข้าคือแฟนของเจ้าอย่างนั้นเหรอ สิ่งใดเป็นเครื่องยืนยันลองบอกข้าสิ
นี่เด็
ฮะนี่มันแหวน
เฮ้ย อันเน่ เฮ้ย
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาทยาโพ ที่ลานเธอตัว ขอบคุณไม่เอา
มึงพยายามไปพยายามอีกแล้วนี่ เมื่อไรมึงจะละเป็นอย่างนี้ตะทีนี่แหมงน้ำตา
คิดถึงยาโบกู
เฮ้ย ใครขโมยของกู
ไม่มีด้วยนี่ของกูเหลืออยู่แค่กูยังไม่ได้กินสักอันเลย
วางไว้อีก3 เม็ดนะ
โอ้โหจำได้ด้วยเหรอลูก
กูไม่ได้กินไม่ได้ของมึง
ใครแกล้งอ่ะไม่มีใครสลับที่นั่ง
อันนี้ของกู
มึงดูมันดินะ
ใครแกล้งเหรอ ใครแกล้งเหรอ
โอ้โห น มึงเป็นยันพระเอกพ่อพระเอกลูกเลยเนี่ย
ไม่ใช่พ่อลิ้นดันไว้เฉยๆไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ยลูก
แม่ง
ไม่มีใครเอาของมึงหรอก
หนูทำไมพานขนาดนี้นะยี่หวาแค่เรื่องกินเนี่ย
หมาหลอกกัดตัวไหนอะเพวะกูกำลังอร่อยเลยไม่เห็น
ยังไม่มีใครลุกเลย
ของกูเหลือครบเลย กูเหลือครบกูไม่ได้กินคำ
ไม่ยังไม่ทันอิ่มเลย
กูยังไม่ได้กินสักเม็ดเลยของกูอะ
ของกูน่ะมันเหลืออยู่2 เม็ดน่ะอยู่ตรงนี้ไหมนี่
ไม่เกี่ยวลูกอันนี้ไม่ใช่ถังลูก อันนี้ไม่ใช่โธ่
กินอยู่อะกู
ของแกเหลือครบเหรอ
เหลือครบ มึงอยากกินถังหูรูดเนี่ย
โอ้โหเรียกด้วยเปิง
นี่อะไรนะขนมตู้เดี๋ยวทางคุณรูดเนี่ย
หิว
1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5ไม่ครบ กูน่ะมึงยังได้กินของมึงดึง กูได้กินนี่เห็นได้กินตัวเองเลย
กี่อันนะ คนเราไม่กี่คน
6
แล้วที่แกถือไปกี่อัน
5
ตอนนี้ฉันมี3 อันพอดีเนี่ย
เหลือกี่อันเออขับมันเอาไปทำ
3 เนี่ยพอดีละ
นะกูจับได้เม็ดนั่นของกู ไอ้เติ้ลในหมาลอบกัดไอ้ตัวกระจอก
คนดูให้กูมา
ไม่ของมันมาทำไมตุน
ฮะ
ของมันไหมน่ะ
เดี๋ยวนี้มันก็ใส่ฟันปลอมหมดทั้งปากหรอกแค่นี้ก็พอแล้ว
มึงอะไร ด่าขายกู
ดำรง